สวัสดีครับ สวัสดีแฟน YouTube ของพี่หมูนะครับ รถยนต์สวยๆ มือสองจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยห้อยใยไข่แดงนะครับแหล่งธรรมานี่ วันนี้เอาสีสดๆสีใสๆนะครับ ใครชอบสีสดใครชอบสีใสใครชอบรถประหยัดน้ำมัน ใครชอบรถสไตล์ Brio นะครับ HONDA BRIO นี่นะครับคันนี้มาเลยสีขวาพร้อมล้อแม็กนะครับไม่ต้องตกแต่งไรมานะครับ ตัวนี้เป็น HONDA BRIO ปี 13 นี่ HONDA BRIO ปี 13 ก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ รุ่นนี้ก็บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะห้ายากแล้วนะครับ ก็มีหลายคนที่พี่มู่ ทักพี่มู่มาเลยพี่มู่ก็ค่ายไปหลายคันมากแล้วนะครับสำหรับ HONDA BRIO คันนี้นะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ 220,000 บาทน้องดิวครับ 220,000 บาทก็ได้ขี่ Brio คันนี้แล้วนะครับผ่อนเบาๆเดือนหนึ่งประมาณ 4,000 นะครับ HONDA BRIO เครื่อง1,200ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ เป็นตัว S นะครับ กระจกมองข้างเฉพาะคูหน้านะครับ แต่รถพร้อมซับรถสวย รถพี่นู่มือเดียวป้ายแดงนี่แต่งไว้พร้อมเสียงเพราะพริงไม่ต้องทำไรย่างได้แม็กได้ภายในสดภายในสวยรถได้เดิมนะครับรถได้เดิมรถได้ล่อนะครับก็ใครแค่มองห้ารถผ่อนเดือน 4,000 ใครมองห้ารถผ่อนเดือน 4,000 บาทถีประหยัดน้ำมันนะครับรูปทรง body ประมาณนี้พี่บอกเลยว่า คุ้มนะครับคุ้มแล้วก็เป็นรถที่5ยากแล้วก็บางคนยาง5อยู่เกโต้ก็ใครที่สั่งพี่มู่ไว้นะครับใครที่สั่งพี่มู่ไว้5 Brio เกียร์ออโต้รถข้าวแล้วนะครับเรามีแต่เกียร์ธรรมดาลูกค้าก็เกียงเกียงแล้วเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับสีข้าวคันนี้202,000ปี13 Brio สีขวาสดใสไม่เยอะนะครับได้ชุดแต่งพร้อมหมดก็อยากเป็นเจ้าของจัดกันแบบผ่อนแบบสบายๆนะครับไม่ต้องดาวก็ออได้นะครับเอกสารให้พร้อมอย่าติดเครดิตมาติดตามได้นะครับสวัสดีครับ